ว่าคืนนี้ค่ะติ๊กรับรองได้เลยค่ะว่าติ๊กจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปเจาะถึงเบื้องหลังกองถ่ายทำละครจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมเลยค่ะ ตอนนี้ทีมงานเขากำลังเตรียมตัวกันอยู่นะคะ เอางี้ดีกว่าค่ะ ระหว่างที่เรารอทีมงานทำงานกันนะคะ เรามาอัปเดตกระแสเพลงกันดีกว่านะคะ ว่ากระแสเพลงความ เอาละค่ะกลับเข้าสู่รายการนานาน่าโชว์อีกครั้งนะคะ ในช่วงนานาน่าคุยค่ะ สนับสนุนโดยแปรงสีฟันเบอร์แมนแปรงดีเพื่อฟันดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะติ๊กได้ข่าวมาว่าข้างบนที่ติ๊กกำลังจะขึ้นไปนี้นะคะเขากำลังเซตฉากกันได้ข่าวว่าสวยมากนะคะ และเบื้องหลังของติ๊กนี่ก็คือจะเป็นงานเลี้ยงงานเต้นรำนะคะ วันนี้ที่กองถ่ายนี้นะคะ ได้มาเซตฉากเอาไว้เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าสวยงามจริงแค่ไหนนะคะ
ด้วยความรักที่มีอยู่ อยากให้รู้ฉัน
สวัสดีค่ะ คู่กรรมเนี่ยมันมีมนต์เสน่ห์ตรงไหนคะพี่แดงถึงดึงกลับมาทำเป็นละครอีกครั้งหนึ่งคะ
จริงๆแล้วละครเรื่องคู่กรรมเนี่ยครับมันเป็นอะไรที่เป็นความประทับใจของทุกคนมาตั้งนานแล้วครับนะครับไม่ว่าทำกี่ครั้งกี่ครั้งทุกคนก็จะประทับใจในความเป็นคู่กรรม
ค่ะ แต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็จะมีผู้แสดงนำที่แตกต่างกันไป ในการที่จะดูบทให้นักแสดงแต่ละท่านนี่นะคะพี่แดงได้ดูถึง character ยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วก็ดูจากความเหมาะสมของเรื่องด้วยนะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
อย่างคุณหนุ่มศรรามก็ ผมว่าในตอนนี้ ช่วงเวลานี้ก็
ค่ะ
คุณศรรามเหมาะสมที่สุดแล้วก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่มีฝีมือดีที่สุดนะครับ
อืม โอ้โฮ
ก็ในทำนองเดียวกันก็ในทางเดียวกันก็คืออย่างคุณเบนซ์ ก็ถือว่าเป็น character ของอังศุมาลินซึ่งเป็นผู้หญิงไทยซึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็เหมาะสมแล้วก็ทั้งคู่ก็
ก็ทั้งคู่มากด้วยความสามารถด้วยใช่ไหมคะ
มากด้วยความสามารถครับผมใช่
นอกจากที่จะคัดเลือกนักแสดงพี่แดงได้คัดเลือกใครมาเขียนบทประพันธ์ให้ดูละครเรื่องนี้มีรสชาติมากขึ้นคะ
ก็จริงๆแล้วก็คือเลือกกันก็หลายคนนะครับแต่ว่าพอสุดท้ายมาลงที่คุณพิงลำพระเพลิง
ค่ะ อีกแล้วเหรอคะ
นะครับ คือจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เขียนอะไรได้ประทับใจนะจริงๆแล้วประทับใจมากๆเขาจะทำละครที่มันมีมิติขึ้นมีตัวละครมันจะชัดเจนขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับก็ยังไงยังจะฝากผลงานละครเรื่องคู่กรรมด้วยนะครับก็อาจจะติดตามมาแล้วหลายๆเรื่องที่เคยทำมาแต่เรื่องนี้ก็คงจะ
ค่ะ อืม อืมนะคะ ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ยังไงก็มันมีความประทับใจของละครอยู่แล้วนะครับยังไงอยากให้ติดตามชมกันนะครับ
อืม ค่ะ
รับรองว่าสนุก
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่แดงซ่าของเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะว่าโกโบริของเรานั้นเขามีการเตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้างที่มารับเป็นบทโกโบริค่ะ ตรงนี้เนี่ยคุณหนุ่มได้มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาหรือว่า character ต่างๆได้ศึกษายังไงบ้างคะ
ก็ character หลักก็คือเป็นทหารอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามเนี่ยความรู้สึกของการเป็นทหารเนี่ยมันก็จะเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของภาษาก็คือจะมีภาษาญี่ปุ่นที่เพิ่มขึ้นมา
หนักใจไหมคะ
ไม่หนักใจครับ ครับผมเพราะว่าผมมีพี่ป้อมพี่ป้อมก็จะเป็นคนที่เป็นโค้ชให้ผม
อืม ค่ะ
เป็นคนที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้แล้วก็ ทำตั้งแต่คู่กรรม ภาคก่อนๆที่เคยทำมาแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะมาคอยดูแลผมเป็นตัวต่อตัวสำหรับการร่วมงานครั้งนี้ก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกกับน้องเบนซ์นะครับ
ค่ะ อะฮะ
ซึ่งโดยส่วนตัวก็สนิทกันอยู่แล้ว
รู้สึกว่าน้องเบ้นเนี่ยมาทำงานกับคุณหนุ่มแล้วเข้าขากันดีไหมคะ
ผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเพราะว่าดูจากงานของเบนซ์แต่ละงานเขาก็มีความตั้งใจสูงแล้วก็มีความรับผิดชอบ
อือฮึ อืม มีคำถามอีกคำถามหนึ่งที่ทุกคนก็เขาก็อยากรู้นะคะว่า
ครับ ครับ
ทำงานทุกวันกับนางเอกคนนั้นคนนี้เนี่ยแต่กับหวานใจเนี่ยมีความรู้สึกยังไงคะ
ครับ อา
แล้วมีเวลาให้กับเขาบ้างไหม
ผมไม่ค่อยมีเวลาครับ
อะฮะ
ส่วนใหญ่จะโทรศัพท์เอามากกว่า
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะอังศุมาลินของเราก็พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์แล้วค่ะ อังศุมาลินของเรายุคนี้สวยจริงๆเลยนะคะ
อันนี้เป็นชุดงานเลี้ยงค่ะ แล้วก็เป็นงานเต้นรำ
เอ่อ
ก็เลยใส่ชุดสวยนิดนึง ปกติจะไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ เป็นผ้าถุงแล้วก็เสื้อธรรมดาธรรมดา
เอ่อ อืมก็วันนี้เป็นงานเลี้ยงที่เหมือนกับซินเดอเรลล่าเปล่าคะที่ได้ข่าวว่ารองเท้าแก้วหล่น
ค่ะ แต่คราวนี้หลุดสองข้างเลย
<laughs> ทิ้งสองข้างเลย
<laughs> ไม่ใช่ข้างสองข้างเลยค่ะ
ทิ้งสองข้างเป็นไงคะได้มารับ character ในเรื่องนี้
ก็ ยากหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเป็นละครที่ตัวละครเนี่ยเหมือนกับ มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คือสับสนด้วยตัวเองตลอดเวลา
อืม
สนุกดีนะคะ จริงๆกับพี่แดงนี่ได้ยินชื่อมานาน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 แล้วก็ไม่ได้ร่วมงานกันสักทีนะคะ
ใช่
ก็ครั้งแรกได้ร่วมงานกันจริงๆพี่ก็ใจดีกว่าที่คิดเอาไว้อีกนะใจดีมากๆ
ใจดีไหมคะเขา
แล้วก็
จะมีมุกตลกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ทีมงานก็สนุกดีค่ะ พี่ๆก็แบบไม่ค่อยโหดร้ายอย่างที่คิด <laughs> ใจดีทุกคนเลย
<laughs>
โดยเฉพาะคุณศรรามเนี่ย
เป็นไงคะ
เล่นตลกตลอดเวลาก็ดีค่ะ
เป็นไงเรียกแบบว่ามีแขวะไหมคะคุณหนุ่ม
เขาชอบทำตัวจริงจังอะค่ะ เป็นแบบว่าน้องต้องอย่างนี้อย่างนี้
แขวะแบบจริง
จะเครียดไปไหนนะพี่ <laughs> จะเครียดไปไหนตัวเหมือนกัน
<laughs> และตรงนี้นะคะน้องเบนก็มีการเตรียมตัวนอกจากอ่านบทแล้ววิเคราะห์บทแล้วเนี่ยการบ้านอีกอย่างหนึ่งที่น้องเบนต้องไปทำคืออะไรคะ
อ๋อ
ได้ข่าวมาเห็นเมื่อเช้าที่ตึ้ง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 
ต้องเป็น ตีขิมใช่ค่ะ
อ่า
ต้องตีขิมเพราะว่าเรื่องนี้อังศุมาลินต้องตีขิมและตีหลายครั้งด้วย ในเรื่องหลายหลายทีต้องตีหลายทีนะคะ ซึ่ง อาจจะต้องทำการบ้านเยอะนิดนึง จริงๆขิมเนี่ยมันตีได้นะคะ
ไปเรียนป่ะคะ
แต่ตีไม่เก่ง <laughs> ก็ต้องไปฝึกอีกเยอะเลย
<laughs> เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้สัมภาษณ์พระนางของเรื่องไปแล้วนะคะก็คือคุณหนุ่มศรรามและคุณเบนซ์พรชิตาที่รับเป็นโกโบริและอังศุมาลินนะคะนอกจากสองท่านนี้ที่มาเข้าฉากในวันนี้แล้วนะคะวันนี้ก็เห็นด้อมๆมองๆแต่เช้าแล้วเราก็จะเห็นว่าจะมีนักแสดงที่มาเข้าฉากวันนี้อีกมากมายนะคะเราไปดูกันว่าคนเหล่านี้เนี่ยตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ บุคลิกในตัวละครในเรื่องนี้นะคะพี่เปิ้ลมี character เป็นยังไงคะ
สวยหวานค่ะเท่สง่าไม่ใช่ค่ะ
โอ้ ไม่คิดนิดนึง
อันนั้นความฝันค่ะอันนั้นความฝันจริงๆเรื่องนี้เป็นตัวค่อนข้างร้ายค่ะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อิจฉาแหละเขาว่าอย่างนั้นนะคะเป็น
อ๋อ
แม่เลี้ยงของอังศุมาลินค่ะ
คุณหนุ่มกับ คุณหลวงในเรื่องนี้
คุณหลวงในเรื่องนี้เป็นไงคะ
เจอกันน้อยไปนิดนึงอะฮะแต่ว่ามาอยู่ในกองถ่ายด้วยกันก็ยังสนุกสนานเหมือนเดิม
อ๋อเหรอคะ แต่ก็ยังเป็นพ่อตาอีกเหมือนเดิม
วันนี้มาถ่ายฉากที่ เกิดสงครามนะครับ แล้วก็มีระเบิด มาบอมใช่ไหมฮะ
อืมหลบระเบิดกัน
แล้วก็พระเอกกับนางเอกก็ยังไม่เข้าใจกันดีเท่าไหร่ แล้วก็ต้องมาปรับความเข้าใจกันในสถานการณ์ที่มันเกิดเหตุการณ์ค่อนข้างอันตรายด้วย
ใช่ค่ะแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่น่ายินดีของพระเอกนะคะเพราะว่าอังศุมาลิน บอกว่าคิดถึงนิดนึง
ก็ดีใจนึกว่าเขาให้มาเล่นเป็นอังศุมาลิน แต่เขาบอกไม่ใช่ว่าเป็นแม่ <laughs> ก็อึ้งไปนิดนึง คงไม่ได้ให้คำปรึกษาอะไรน้องเบนหรอกค่ะ เพราะว่าเชื่อในความสามารถของน้องเบนอยู่แล้ว เพราะว่าน้องเบนก็มีประสบการณ์ในการทำงานทางด้านละครมาหลายเรื่องแล้ว แล้วก็หลาย ๆ เรื่องที่ประสบความสำเร็จด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะยากสำหรับน้องเบนแล้วก็คิดว่าน้องเบนน่าจะทำได้ดี แล้วก็เป็นอังศุมาลินในแบบฉบับใหม่
อ๋อ
น่าจะหายากด้วยครับที่จะให้ตรงกับตรงนั้นแต่ก็พยายามที่จะทำให้ใกล้เคียงที่สุด
ใช่ใช่ พยายาม การเซตฉากเนี่ยเวลาหาของเนี่ยหายากไหมคะ
ก็ถ้าเป็นแนวละครพีเรียดก็ พอสมควรครับยากพอสมควรเพราะว่ามันต้องมีการ
อืม
research ข้อมูล ในปีที่เราทำจริงๆแล้วก็พยายามหาของที่ใกล้เคียงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะฮะบางอย่างเนี่ยก็คือหยิบยืมจากพิพิธภัณฑ์บ้างหรือว่าทำเช่าจาก
ค่ะ หายาก
คนที่เขาขายของเก่าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ตามตลาดมืดแล้วก็ขยันเดินดู
ค่ะ ขยันเดินมาก
Here we go now.
<laughs> และท้ายสุดสุดท้ายนี้นะคะ ติ๊กเกอร์ในฐานะของคนเบื้องหลังนะคะ แล้วก็อยากจะขอขอบพระคุณนะคะ ทีมงานทุกๆท่านบริษัทเรดดราม่านะคะ ที่ให้เรานะคะได้มาสัมผัสถึงเบื้องหลังของการถ่ายทำละครเรื่องนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยค่ะ 12 plus อวดวงแขนขาวกิ้งด้วย 12 plus Whitening Roll On ใหม่สูตรเพิ่มวิตามิน B3 วงแขนขาวกิ๊บนะคะ และแปรงสีฟันเบอร์แมนแปรงดีเพื่อฟันดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะค่ำคืนนี้ติ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ